สวัสดีครับผม วันนี้ ออกหามาที่ดงครับ มา4 คน แต่วันนี้เอาคู่เขยมาครับผม
อืม
นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ตีเขาบอกรังใหญ่ครับผม เจอแล้ว
ลูกมันได้หน้าตก
แล้วใครขี่มาให้อะ
อีเปิ้ลบอกเดี๋ยวไปส่งของให้น้องก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะตอนนี้เอากำมังไปวางก่อน
ไปครับไปดูครับ แฟนผมเป็นคน
ถามว่าเอา
เห็นนะครับผม
ไม่ต้องเอาไปต้องพัก
มีตัวถก
<laughs> เนี่ยคู่เขยผมที่บอกว่าคนโรคจิตครับผม
อืม
<laughs> ชอบตีดิบ เดี๋ยวที่รังนี้เขาจะตีดิบไหมใหญ่ด้วย <laughs> ไปตรงไหนเอง
อ่อนที่อะไรทำให้ดีๆนะตัวพ่อมึงเอา
โอ้โหเนี่ย เข้าอย่างเงี้ย
ตรงไปนี่ใช่ไหม
เออนั่นน่ะไอ้เปิดโพงไว้น่ะ
อ๋อเปิดโปงไว้
<laughs> เปิดโปงไง
แล้วก็เอากันไกลอย่างเองให้คนตีก่อนเดี๋ยว
วันนี้มาดงครับ ยังไม่รู้จะได้กี่ลัง นะครับผม เมื่อวานไปกับลูกชายก็ไป4 คน วันนี้เอาพ่อมาด้วย
ชายน้ำด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยมีตัวตอมอยู่นะ
ลองดูดิเขาว่าใหญ่จังเลย
ไหนวะ
ตรงไหนวะเอง ยังไม่เห็นมิมเลย
นู่นมันเปิดโปงนู้นป่ะ ไปตรงนู้นนะเลาะได้ตะกันไป
อ๋อนู่นนู่นนู่น
เออตะกัน
อ๋อนู่นครับเจอแล้ว นู่นเฮ้ยหัวน้ำใหญ่อะ
อืมถูกต้อง
ไปคนโรคจิตลุย <laughs> เห็นมิมไหมน่ะ
นะ
น่า
อืม
ที่นิ้วผมครับนี่มิมหัวน้ำใหญ่ครับผม
ดูก่อน
เดี๋ยวให้คู่เขยจัดการ แต่ผมจะอยู่ห่างๆครับคนนี้ไม่รู้ปัญหาอะไรลนมิมไม่ค่อยจะหด
อืม
<laughs> คอยจะตัดดิบเอากรรไกรไหม
มันก็พอมั้ง
เอากรรไกรนี่ไหมอันนี้ดีกว่านะ ของใหม่อ่ะนานๆจะออกใช้ของใหม่เลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวใส่ถุงก่อน
<laughs>
ดูแล้วเป็นยังไง
เป็นไงอ่ะ อย่าตีดิบเด้อ
อืม
วิ่งไม่ทันนี่
โอ้โห
โอ้โห
สวยเลย อยู่แค่หัว
เมื่อวานอยู่ก็ตีน ก็ดินนี่ยังบอกอยู่แค่หัว หรือจะไปตีรังสูง มีนะใจตีเอาไหม ครับคู่เขยครับ เมื่อวานก่อนก็ไปตีผึ้งด้วยกันรังใหญ่นะครับแต่มีเมื่อวานไม่ได้ไปกับผม เมื่อวานก่อนไป นะครับ
เจาะแจ๊ะ
สวยใช่ไหมใจเย็นครับ อย่าใจร้อนนะตีมิมถ้าใจร้อนพังหมด เดี๋ยวผมเข้าไปดูด้วยครับ ไม่ตีดิบแน่นะโอ้โหเสียวจังเลยชอบตีดิบ
อืม
คุณน่ะ โอ้โหไปเฉพาะตัวเลยไม่เฉาะช่องเลยอ่ะ
อืม
กล้องจะสั่นหน่อยครับ
ใจเย็นๆเลยเดี๋ยวดูก่อน
โอ้โหขาวสวยน้ำใส่แนวเลยเนาะ
อื
ทำให้ดีทำให้ดีนะ
น่าจะมีตั้ง5 ลังเนาะอย่างเงี้ย
<laughs> จะเอา5 ลัง
มันต่ำเกินไป
จะล่อ5 ลัง ขวัญก็หมงเลยพวกตี
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหสวยครับผม มิมสวยครับแต่คนตีจะไม่สวยเปล่าอยู่ไม่รู้เลย เขาบอกแหวกช่องไว้เฉพาะตัวเลยอ่ะเขย่าให้ดูดิ ชำนาญอ่ะ
สุดยอดเลย
เนาะเอาใช้มือกวาดนู่นมือเปล่าเลยเอาฝนตกด้วยเนี่ยครับไม่ใช่ไม่ตกนะที่นี่ฝนตกครับผม เมื่อวานเมื่อคืนครับ
โอ้โหเจาะเลย
ตกเมื่อคืนครับ
มีตั้ง5 ลังเนาะจะได้กลับบ้าน
<laughs> โอ้สวยครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
สวยครับ
โอ้โหน้ำหวานปิด
นี่ครับดูหน้าครับ
เราต้องเซฟไว้ชีวิตจะปลอดภัย
ไปไปครับไป โอ้โหมันรกอะไปไม่เฉาะปองให้เลย
นกก็เจอโอ้โหเขาโอ้โหตาดีเนาะเข้ามาเจอได้
<laughs> ไม่เฉาะปองให้เลยอะ
มีอีกหลังใช่ไหมดำๆเนาะ
ก็ยังดูอยู่ใช่ใช่โอ้โหนู่นอีกหลังครับ
โอ้โห
อยู่กับดินเลยครับ
อยู่ก็ดินเลยมานี่
ไปเดี๋ยวไปตีครับ
ผมจะเล่นก่อนเลย
เอ๊ะ มารับหลังนี้ที่เจออีกหลังแล้ว
เห็นว่าดำๆใหญ่เบ้อเร่อเธอเลย
เร็ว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 
ซูมซูมซูม เดี๋ยวแต่งก่อนแต่งก่อนแต่งก่อน
แบ่งอะไร
แต่งก่อนสิ
อ๋อแต่ง
เดี๋ยวเที่ยวไปทีเดียวเลย โหตาครับอยู่ใกล้กันเลย
ไปเจออีกหลังครับอยู่กับดินเลย สวยๆด้วยครับผม
อยู่ชิดกัน
แหมเขาก็ตาดีเขาไปมองเห็นพอดีเลยครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับผม
มาใกล้ๆนะตามมาเลยครับ
ไปครับผม ไปลุยครับ ตามไป อุ้ยมันใหญ่กว่าของเอ๋อะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนี้
ใหญ่ครับรังนี้ใหญ่มากเลยครับ
อยู่ใกล้ๆกันเลย
หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับเขามองเห็นบอกนู่นอีกหลัง ใหญ่ครับผม
ขึ้นหัวเลย
อาจจะสวย นะ โอ้โหดูวันเลยโหหัวน้ำปิดตาเลยว่ะเห็นเลยอ่ะ
โอ้โห นี่มาใกล้ๆนี่กล้องมาส่องก่อน
โอ้สอนเราแล้ว
เขย่าให้ดูก่อนเลยขั้นแรก
โอ้ลุยไม่กลัวมิมแตกมาเลย เดี๋ยวก็วิ่ง
นี่ครับมิ้มเริ่มมันแตกหึงแล้วครับดูครับ
ตัวแตกแล้ว
นี่เขย่าเลยนะครับ
เฮ้ยตีดิวจริงๆว่าดิ
เขย่าเลยนะดูนะครับว่าหัวน้ำมันดีอ่ะไหนดูซองก็ต้องพิโย ดูดิหัวน้ำมันดีนี่
หัวน้ำสวย
นี่ไม่เขย่าด้วย
อุ้ยไม่เมาเลย บ้าแล้ว มียังไม่โดนขวัญเลยไปเขย่าก้มอยู่ด้วย
มาดูใกล้ๆสินี่หัวน้ำดีเลย
ไม่เอาไปใกล้ได้ไงก็มึงเขย่าอย่างนั้นนะโอ้มียังไม่โดนขวัญเลย
ต้องสู้มันนะครับ
บอกแล้วคนโรคจิตมักจะอย่างนี้เนี่ย
นะครับดูนะครับ
โอ้
หัวน้ำปิดเลยขนาดฝนตกนะเนี่ย
โหครับนี่ครับสวยครับผม สวยครับสวยสวย
มดแดงกัด
สวยครับผมมดแดงกัด <laughs> มีไม่กลัวกลัวมดแดงซะแล้ว
แสดงว่าจะมีหลายรังนะดูให้ดีๆผมเนี่ย
เนาะอยู่ชายน้ำอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โอ้ยมาก็คู่เขยวันนี้ เขย่าพุ่มมิ้มยังไม่โดนควันเลยไปเขย่าอยู่ได้มิ้มแตกขึ้นมา <laughs> สวยใช่ไหม
ไม่ได้ ไปแต่งข้างบนเนาะ
โอเค
ก็ไก่คมอีกจังเลยร้านชอรี่เฮียงแล้วเนี่ย
โชว์ดิเฮียงอ่ะโชว์ดิโชว์ดิโอ้โหแฟะเลย
ชอรี่เฮียง นี่
<laughs> มันน้ำปิดตา
ปิดตาเจ๋วเลย
อ๋อแก่ก็เอ๋เฮ้ย เอาลังออกเถอะไม่เอาลังเถอะเนี่ย
มา
เราเอาลังพาดไว้นี่มันก็ไม่มีตัวอ่อนแล้วตรงกลางอ่ะเดี๋ยวจับเอง
โอ้ย ก็ลองขายดูได้
อ่ะปาดเลย นะครับตัวอ่อนมันไม่มีครับ เดี๋ยวลังไว้ให้มันฟักใหม่เนาะ โอเค
มันนั่นเนาะ มันเริ่มแก่แต่น้ำหวานติดเลย
ไปครับ
รับประกัน
ตีเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่รถครับผม
หลายตังเลยเนี่ย
อ่ะเดินมาดูเจออีกหลังแล้วครับนี่ครับ ที่เดียวกันนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวรอ โรคจิตมาครับ <laughs> ไปตีคนเดียว วันนี้ผมไป ตีครับผม รอแป๊บครับ มาแล้วครับผมนี่ครับ เป็นลังที่สาม <laughs> อยากให้ยาวดีอีกได้ โอ้โหดู เห็นไหมผมบอกแล้วคนโรคจิตมันจิตจริงๆนะ มีไม่โดนควันเขาก็ดิ่งเข้าไป
จานเลย
ผม ไม่กล้า
โอ้โหแจ๋วเลยเนี่ย
ไม่ให้เจ็บตัวดีกว่า พอไอตัวเล็กนะ ไอคนเล็กอะครับไอตัวเล็กที่มากับผมอะ
ยังไม่ค่อย นั่น
อืดโอ้โห นี่เขาเรียกว่าเซียน <laughs> เอาเขย่าโอ้โหแล้วมาเขย่าตรงนี้
ตัวใครตัวมันนะครับ
อ่ะผมขอจบคลิปแค่นี้เลยนะครับรังสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปหาที่ใหม่นะครับ
เรามีกันให้ต้องมุนเลาะยัง
โคม
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ไปครับผมสวัสดีครับผม
อาจจะมีหลายรังนะ